มาลุ้นกันว่าต้นอีลาปลูกนี่สิได้กินบ่หรือจังได
แต่ถ่ายกล้องอยู่นี่
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทวันนี้เรามากับพี่จอยนะคะมื้อนี้ก็คือเราจะขนต้นไม้เนาะไปปลูกนะคะอยู่ฝั่งทางข้างสระคุณน้องพี่จอยเนาะมื้อนี้เรามีมาเลยว่าจะเป็นต้นมะฮุ่งนะคะต้นดอกแค่ผักแพรผักอีตู้มะเขือนะคะแล้วก็มีมะซิดาพร้อมครบเลยนะคะที่เราจะ
พักแพรวน้ำ
แม้เราจะขนไปไปค่ะมาขนซอยกันแน่เนาะพี่จอยเนาะมันมีแต่แก๊งสาวๆนะคะผู้บ่าวผมมีเลยนะคะเบียร์เวฟก็คือไม่อยู่นะคะวันนี้เราต้องขนกันเองนะคะทุกคนไปค่ะ
บ่มี
ไปค่ะ
โอเคไป ไปขนกันต่อค่ะทุกคน แล้วก็จากนี้มาเบิ่งถ่ายบรรยากาศการปลูกให้เบิ่งค่ะ ไปทุกคนขี้งัวขี้ควายพร้อมแล้วไปปลูกต้นไม้กันค่ะ
บอกแม่ ตำดากนะ คนกะซิมาปะนี้ มันกวงเยอะนี่บ่ การจราจรติดขัดนะคะช่วงนี้ มีการก่อสร้างข้างหน้านะคะ คนกสิโตค่ะพี่ เอฟ ซี เออพี่จอยเทินสูงเกินไปไหมไม่จะไม่ซนเหรอ อันแรกนะ พอแล้วมั้งเอาเดียวกันเลยลืมคิดมันจะซนเด้ โอเคน่าจะโอเคแล้วอ่ะ ดูสิ หนึ่งสองสามอึ๊บ นี่
แต่ถ่ายกล้องอยู่นี่ กดตั้งแต่แรกแล้วพี่จอย โอ้ยบเล่นน้ำไหน ถ่ายตั้งนานก็คือออกไม่ได้กดจ้า อ๋อมีใส่เดือนด้วย ครบแล้วนะคะมีทั้ง ขี้แกบขี้งูขี้ควายเนาะอันโพลีดานนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศปลูกกันค่ะ
โอ้ฝนตกหามเฮาบ่นี่
ฝนก็จะตกฟ้ากันค่ะ
ไปไปคุ้มใหม่มาได้น่ะ
นี่ผสมดินแล้วจ้า
ยี่สิบคุ้ม อันนี้ เรียงกันไป
นิดนิด
อันนี้พี่จอยทำอะไรคะอันนี้
เตรียมดิน
เตรียมดินเนาะเดี๋ยวจะ
รองพื้น
รองพื้น
เมื่อกี้ใส่โพลีดานแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้ ให้โพลีดานก่อนหนึ่งช้อน
กันปลวกกัน
มด
แมลงกันมดนะคะทุกคน
อันนี้อย่างด
มาทาเบิงก็จะดำเนินนะคะหรือจังใดให้
ดำเนินปะ ดำเนินเนี่ยการแรง
น่าจะ ทั้งหมดแบบยี่สิบสองต้นนะคะทุกคนเอ้ยมันยี่สิบสี่ต้น เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
อีกยาวไก่นะคะ ทุกคนมาค่ะวันนี้เดี๋ยวสาวผู้ไทยจีมาปลูกก่อนนะคะมาลุ้นกันว่าต้นอีลาปลูกเนี่ยสิได้กินบอหรือจังไหนนะคะ
พิกัดหลังต้นหน้าต้นลำไย
หน้าต้นลำไยจื้อซอยกันนะ พี เอฟ ซี แล้ว
มันสิดกอยู่ว่าหุงต้นนี้
ชื่อซอยกันเด้อนะคะ เอฟ ซี ชื่อเลยอีลาบ่ชื่อ เนี่ย มาอันนี้ที่พี่จอยเตรียมไว้นะคะทุกคน ทั้งขี้แกบขี้งูขี้ควายนะคะ เดี๋ยวเขาจะ
ทับน้อง ปลูกหญ้าไปพร้อม ออกก่อน
ใส่มอเตอร์
ทุกคนเสร็จแล้วค่ะหนึ่งต้นท้วนนะคะอีเราจะปลูกต้นนี้ต้นเดียวก็พอเพราะว่าเพื่อจะได้รู้ว่ามันจะรอดหรือบ่รอดนะคะ ทุกคนถ้าติดตามนะคะ ทุกคนโอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะขอตัวด้วยค่ะจะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยเดี๋ยวจ้าเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย